สวัสดีพี่น้อง บงกช แชนแนล มื้อนี้แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่ลูกโดด แกงหน่อไม้ คิดอยากแฮง ใส่หมากอึน้อยพี่น้อง หมากอึอยู่สวนล่ะ ปลูกซ้าบ่ได้กินนะ โอ้ย ตาย <laughs> ก็เลยมาแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พี่น้อง ทุกทวีปทั่วโลก ไผว่าทันกินข้าวแลงข้าวงายมาหาข้าวกินพร้อมยายบงกชพี่น้อง หลายหลายมื้อนี้ อยากซดน้ำพี่น้อง ฮ้อนๆ มีลูกโดดพร้อมเด้อนี่ สิว่าขี้ตั๋ว หมากพริกปลูกเองหั่นล่ะ อยู่สวน สิเผ็ดอยู่เด้นี่ หมากพริกอันนี้ ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดด มา มา บ่เว้าหลายยายห่าง ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มื้อนี้หุงเอาเด้อพี่น้อง หุงข้าวก็ หุงข้าวเหนียวน่ะ มันก็อยากแฉะจักหน่อย ทั้งฮ้อนทั้งหยัง โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เนาะ ตัวซอยก็คือเก่า มา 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 บ่เว้าหลายยายห่าง พี่น้องทุกทวีปทั่วโลก มาเด้อ หาข้าวมากินพร้อมยายบงกช ซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง ไปตลาดไทมื้อนั้นล่ะมา พี่น้อง ก็เลยแกง มา มา ใส่ผักอีตู่สวนหนึ่งเอาโลดพี่น้อง <laughs> มา มา บ่เว้าหลายยายห่าง มาแซ่บๆ นำยายบงกช แกงใส่วิญญาณหมูจักหน่อยพี่น้อง ให้มันมีโปรตีนจักหน่อย นี่ก็ดอกมะอึ มา มา มาแซ่บๆ ยายบงกช ผักกินกับมีข้าวตอง ผักแพวพี่น้อง ปลูกหลาเฮาก็สิได้กินนี่แหละพี่น้อง ปีนี้ เดี๋ยวสิได้ปลูกใส่กระถางไว้ ข้าวเหนียวติดมืออีหลี พี่น้องเอ้ย มะอึน้อย อยู่สวน สี่ห้าหน่วย ว่าดาจริตเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ซดหน่อไม้นี่แซ่บๆ เรื่องผักคาวตองของกันนะพี่น้อง พร้อมผักแพว อย่ามากินบ่ได้ <coughs> แซ่บพี่น้องมัน โอ้ย พี่น้อง แซ่บ ขออนุญาตใส่มือเด้อบัด ถือว่ายังกดดัดจริต นี่ดอกมะอือกับผักอีตู่พี่น้อง มันสด มันหอม ผักอีตู่ ขออนุญาตหูบเด้อพี่น้อง อย่าวางซั่นสิ บ่หูบบ่แซ่บ ช้อนหนึ่ง ผักอันนี้ก็เฒ่าแล้ว ไปบุญไว้ เอามา <laughs> ตัดดอกมันถิ่ม ลูกโดด เผ็ดพี่น้อง พริกกะเหรี่ยงปลูกอยู่สวน ว่าแม่นมันบ่ทันได้แก่ มากินเผ็ดๆ อยู่ แซ่บ หอมผักอีตู่พี่น้อง แขกบ่ได้รับเชิญก็จะบินวิ่งๆ อยู่พี่น้องเอ้ย จักมาเข้ามายามใดบ่ฮู้เมือ ตาหน่ายอีหลีนี่ ไล่ขาออกก็บ่เบิด เว้ย นี่พี่น้อง อ๋อ มือบ่มีเล็บ หมากอึอ่อน ขอซดน้ำเลยพี่น้อง มักซดน้ำ โอ้ย เหี่ยบ่ล่ะนี่ ยอดหมากอึ แซ่บพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บงกช แชนแนล